บันทึกของอาอิง วันที่ก้าวพลาด ข้าเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ในยุคศตวรรษที่ 23 เช่นเดียวกับนาง เสี่ยวเหยา ข้าเคยสร้างสนามพลังย้อนเวลา แต่ข้ากลับใช้มันเพื่อหนีแทนที่จะซ่อม เมื่อข้าตกมาในยุคนี้ข้าได้รับความรักจากชายผู้สูงศักดิ์ แต่เพราะข้ายังยึดติดกับอดีต ข้าจึงปฏิเสธเขาและเลือกเส้นทางที่ดูเหมือนถูกต้อง แต่กลับทำให้ข้าต้องสูญเสียทุกอย่างไป ภาพเงาในลูกแก้วเปลี่ยน อาอิงคุกเข่าร้องไห้กลางลานคฤหาสน์ น้ำตาหลั่งราวสายฝน ขณะที่ชายในชุดองค์ชายหันหลังให้เธออย่างเงียบงัน เสี่ยวเหยาหันไปมองหวินซือดวงตาไหววูบ ข้าคือเงาของนาง ไม่ใช่เงา หวินซือพูดเสียงหนักแน่น เจ้าคือโอกาสอีกครั้งของมิตินี้ต่างหากละ เธอหลับตาลงมือแตะลูกแก้วเบาๆภาพของอาอิงเลือนหาย แต่เสียงสุดท้ายของเธอกลับดังก้องภายในใจ หากเจ้ารักใครในมิตินี้ อย่าหนีเหมือนข้า จงอยู่จงต่อสู้แม้หัวใจจะสั่นไหว จงกล้ารักให้มากที่สุด